สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Maya's Channel วันนี้ได้น้ำได้น้ำเก๊กฮวยนะคะ แก้วใหญ่ๆ ชื่นใจมาก เราไปเดินสยามมานะคะ แล้วเราก็แบบ เหนื่อยมาก แล้วเราก็กลับมา จัดนี่เลย เห็นไหม ตำมั่วค่ะ มั่วไปหมด อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ก็มีเนี่ยเราก็ได้หมูยอด้วยนะคะ หมูยอหนัง หมูยอบนนะคะ เพิ่มหนัง แล้วก็ตำมะละกอใส่ อืม
อร่อยมาก
ปลาแซลมอน ว่าไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อืมอร่อยมากกินไป
เนี่ย
ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ปลาหมึก เราทำอะไร
เนี่ยค่ะ คือหนูลองทำตามคนใน TikTok อะที่เขาบอกว่า gummy bear ยำอะค่ะ เนี่ย มันอร่อยมาก
ไปรีวิวให้หน่อยค่ะ
อืม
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 พวกนี้ ปลาหมึก ปลาหมึกก็แบบว่าเอามาจากช่องฟิต เอามาแช่น้ำหิวมาก
ว่าไงนะคะ
มันไม่กรอบ เนี่ย ย่าง ผักงูเขียวด้วย ไม่หิวมาก คือตอนไปสยามอ่ะมันไม่หิวไม่รู้จะกินอะไร ก็แบบ อยากกินส้มตำแล้วก็แบบ ลูกสาวเขาอยากได้กระเป๋าก็เดินหาก็ไม่มีอะไรใบไหนที่ถูกใจ ก็ สรุปไม่ได้กระเป๋า ก็กลับมา หิวโซทั้งแม่ทั้งลูก คือตอนอยู่ที่นั้นอ่ะมันไม่หิวไงเพราะมันไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ No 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 stop it พอตอนไปถึง เจสก็ตอนแรกเขาจะไปกินไอ้นี่ เขาจะไปกินเบอร์เกอร์คิงที่มันมาใหม่ เป็น ซอส โบโลเนสหรือเปล่า
โบโลน่า
โบโลน่าอะไรนะ โบโลน่าสีขาว
ทุกคนอร่อย คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูลองชิมนะคะ
นะ ยำกัมมี่แบร์ ได้ถ่ายคลิปหรือเปล่าเมื่อกี้
อืม
มาไม่ถ่าย พอหมดจะให้ถ่ายก็ไม่ถ่าย
อืม
ไอ้ไหนแปลกๆที่พอจะถ่ายก็ไม่ถ่ายให้
ดูดอลล่า อะไร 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 คือเขาฮิตแบบอันนี้มากเลยทุกคน อือเลื่อนไปเลื่อนไปแบบ
เห็นแล้วทำไมไม่ถ่าย TikTok ไม่ไม่ถ่ายคลิปไว้ให้
ไม่รู้ว่า หนูอ่ะแบบเห็นว่าเขาฮิตมากก็เลยแบบซื้อ gummy bear มาทำตอนแรกก็คือ ซองเดียวก็ได้เลยพอ พอชิมไปว่า พอชิมไปปุ๊บซองเดียวไม่น่าพอ
เอาละว่าอยู่ก่อน
อืม
อืม
อยากจะให้ทุกคนดูนะ อืม
กัมมี่แบร์ค่ะกัมมี่แบร์ใส่พริกเกลือ อันนี้ก็ปลาแซลมอนนะคะ
ลอง gummy bear ใส่กับเอ่อ
อันนี้แซลมอนดอง
กระดำ
ที่ ซื้อให้ลูกสาวกินไว้หมด แช่ไว้สองวันละ
ตอนแรกก็อยากจะกินหมูกระทะมาล่าอะไรอย่างนี้ แต่ บ่ทันแล้ว นี่ gummy bear สองตัวไปเลย คือน้องอร่อยมาก อืม